เปิดช่องค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kukmy Family วันนี้วันที่ สิบสี่ เรามีปาร์ตี้เล็กๆ เป็นวันครอบครัว และจะมีเซอร์ไพรส์กรุบกริบ ซึ่งเมษาเป็นวันเกิดของ เอ่อพ่อแม่ด้วย แล้วของลูกสาวคนโตของพี่ปอ เกิดเดือนเดียวกัน วันที่ไล่ๆไล่ๆกัน เราก็จะเซอร์ไพรส์ วันนี้นิดหน่อยกรุบกริบ ก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า สถานการณ์จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เราเริ่มทำบาร์บีคิว เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าเขาทำบาร์บีคิวกันในรูปแบบไหน เห็นไหมเห็นไหมกำลังเสียบกัน กำลังเสียบกันอยู่ข้างหลังนู่น นู่นนู่นนู่นโอเคค่ะ ไปไปดูกัน
ซอสบาร์บีคิว
อ่ามาดูกัน นี่กำลังทำบาร์บีคิว วันนี้เราจะมีปาร์ตี้เล็กๆ วันที่สิบสี่วันวันของครอบครัว และเราจะมีเซอร์ไพรส์ จะมีบาร์บีคิวโดย อ่าแม่คะมาจากไหนอ่า
อ่ามาจากปทุมธานีค่ะคลองสาม
อยู่ใน ปทุมธานีอีกแล้วคลองสาม
น้ำซอสบาร์บีคิวทำเองค่ะสั่งได้นะคะ
บาร์บีคิวทำเองติดต่อได้ อ่า เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ได้ค่ะ
โอเค นี่นี่กำลังเสียบไม้สวยงาม อืมไหนๆขอดูหมูหน่อยหมักไง
ใช้ซอสบาร์บีคิวหมักอย่างเดียวอร่อยเด็ดเลยค่ะ
อ่าต้องชิม เราต้องปิดสูตรไว้ก่อน สูตรเด็ดนะนี่กำลังเสียบกันนะคะกำลังทำเครื่องจักรกำลังทำงาน
ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน
กินสุกผัก
นี่ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการปิ้งย่าง อ่า เริ่มแล้ว เริ่มย่าง เริ่มย่างกันแล้ว สวยงามนี่อุ้ยมืดเว้ย นี่ให้ดูหน่อย โอ้โห
อยากทำทำค่ะ
วันนี้ขายกี่ไม้คะ
โอ้หลายไม้ค่ะ นับไม่ถูกค่ะ
<laughs> นะคะนะคะ วันนี้นะคะ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ บาร์บีคิว บาร์บีคิว โอ้ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จ มีผัก
อ่ะ
มีอะไรกับแกล้ม
เดี๋ยวขึ้น นี่
เชียบนี่แม่ครัว นี่ เห็นไหมเห็นไหม น้ำซุป เอ้ยที่น้ำซอสทำเอง
น้ำซอส
อร่อยมากค่ะ อืมเย้ ไม่ได้แล้ว อร่อย อร่อย เดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวจะชิม
กินรับประทาน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ อันนี้คนย่างก็ย่างไปก่อน นี่มาแล้ว อ่า ตรงไหนตรงนี้
Happy Birthday สามคนเลย เดือน
อ่า
เดือนเมษา พ่อใหญ่เมษาเหมือนกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Birthday! Wow!
สั่งได้นะคะ สั่งได้ นี่นี่อาซิอาซิสั่งได้ทางที่ไหนนะ
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีก เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกเอ้ย
เดี๋ยวรับ พ่อใหญ่ยกแล้วเห็นไหม
ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ บา
อ๋อมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ย